ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ธงชาติและเพลงชาติไทย ลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
จบแล้วครับ ตื่นได้แล้วครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย